สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน Overhorn Sound บางกะปินะครับกับผมกฤษ Overhorn Sound ครับวันนี้ครับขอต้อนรับนะครับนี่เลยครับ Honda Civic Fc ครับที่เจ้าของรถนะครับเป็นแฟนเพจของทาง Overhorn Sound นะครับวันนี้ครับจึงมีโอกาสนะครับมาอัปเกรดระบบเครื่องเสียงกับทางเราครับจึงได้นำรถคันโปรดนะครับ Honda Civic Fc คันสีเทาดำแบบนี้นะครับโอ้โหแค่สีอย่างเดียวก็ดูสปอร์ตและดุดันแล้วนะครับแต่วันนี้ครับผมจะมาจัดเซตระบบเครื่องเสียงนะครับให้กับพี่เจ้าของรถคันนี้ครับเน้นสไตล์นะครับนั่นก็คือการฟังที่ค่อนข้างสนุกหนักแน่นครับเบสสะใจลงได้ลึกนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับใช้รถ Honda Civic Fc หรือรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นรถเก๋งแบบนี้นะครับและอยากได้ฟังมันต้องดูคลิปวิดีโอนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับพาไปชมครับว่าเราจะจัดเซตระบบแบบไหนนะครับที่เหมาะสมสำหรับรถ Honda Civic Fc คันนี้ไปชมกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูของแต่งในรถ Honda Civic Fc คันนี้กันครับเริ่มต้นกันด้วยครับ Subwoofer ครับคันนี้เรามีการเลือกใช้ Subwoofer ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับเป็น Subwoofer ที่ให้พลังเสียงเบสได้หนักแน่นสะใจจุกๆไปเลยนะครับตัว sub ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเป็น Active Subwoofer ครับหรือ sub ที่สามารถที่จะขยายเสียงได้ภายในตัวครับเป็น sub ที่มีการออกแบบและดีไซน์มาครับเพื่อติดตั้งกับรถสมัยใหม่ครับโดยเราไม่จำเป็นต้องไปตีตู้ครับเราเพียงแค่ติดตั้ง Subwoofer ใบนี้ลงไปในหลุมยางอะไหล่ครับเพราะเขามีการออกแบบและดีไซน์มาครับเพื่อเป็น sub ในหลุมยางอะไหล่โดยเฉพาะเลยนะครับโดยนะครับซับวูเฟอร์ใบนี้ครับเราเลือกใช้ของแบรนด์ Challenger ครับเขามีกำลังขับในตัวครับได้สูงสุดถึง สามร้อย วัตต์ max นะครับและมาพร้อมกับนะครับขับตัวซับวูเฟอร์ขนาด สิบเอ็ด นิ้วภายในตัวครับและ body และโครงสร้างของเขานะครับเป็นเหมือนกับตู้ลำโพงตู้ sub นั่นเองนะครับเมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วเราได้เสียงเบสที่หนักแน่นแต่เรามองไม่เห็นตู้ด้วยนะครับอย่างที่สองนะครับคันนี้ครับมีการเสริมคุณภาพเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงใสต่างๆนะครับรายละเอียดเสียงเรามีการเปลี่ยนครับตัวชุดลำโพงภายในใหม่ครับเราเลือกใช้เป็นลำโพงของทางค่าย JBL ครับเพราะหนึ่งเลยครับโจทย์ของพี่เจ้ารถคันนี้นะครับเขาต้องการติดตั้งและอัปเกรดระบบเครื่องเสียงให้ดีมากยิ่งขึ้นโดยที่ระบบนั้นจะต้องไม่ใหญ่มากจนเกินไปครับเราจึงเลือกใช้ครับชุดลำโพงของ JBL ที่เขามีความต้านทาน impedance อยู่ที่ สาม โอห์มนั่นเองครับสาม โอห์มนะครับแน่นอนนะครับว่าขับง่ายครับและให้คุณภาพเสียงที่ดีครับและรุ่นลำโพงที่เราใช้ในวันนี้ครับมาในรุ่นของ Club Series ครับโดยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะครับส่วนของชุดหน้าครับ Club หกศูนย์สอง ซี ครับลำโพง Component System นะครับลำโพงสองทางแบบแยกชิ้น ที่มีการแยกกันระหว่าง Tweeter และ Woofer มาให้ครับเพื่อติดตั้งเข้ากับระบบคันนี้สร้างเวทีเสียงให้ดีและโดดเด่นชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับส่วนของคู่หลังนะครับเราเลือกใช้ Club หกสองสอง ครับลำโพงสองทางแบบรวมชิ้นครับติดตั้งเข้าช่องตำแหน่งเดิมนะครับให้เสียงเบสเสียงกลางและเสียงแหลมได้อย่างครบถ้วนทุกย่านความถี่เลยครับและเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับพาไปดูครับว่าชุดระบบชุดนี้ครับเมื่อติดตั้งลงไปในรถ Honda Civic เอฟ ซี คันนี้จะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมครับ เพิ่มพลังเสียงเบสให้กับเจ้ารถ Honda Civic เอฟ ซี คันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับคันนี้ครับเรามาดูกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับเมื่อเราเปิดห้องเก็บสัมภาระท้ายขึ้นมานะครับเราจะพบกับนะครับพื้นที่ต่างๆที่ค่อนข้างสะดวกนะครับในการวางสิ่งของต่างๆแต่ถ้าเราอยากจะติดตั้งตัว Subwoofer โดยการตีตู้ Subwoofer เนี่ยมันก็จะต้องใช้พื้นที่ใช้สอยของตัวห้องเก็บด้านหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับคันนี้ครับพี่เจ้าของรถจึงเลือกใช้ Active Subwoofer นะครับซับขนาด สิบเอ็ด นิ้วครับที่เป็นซับออกแบบมานะครับเพื่อติดลงไปในหลุมยางอะไหล่ได้ลงตัวแบบนี้เลยครับโดยนะครับเราเลือกใช้ของแบรนด์ Challenger นะครับเพราะหนึ่งเลยครับเขาเป็นซับขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับที่ให้เสียงเบสได้หนักแน่นสะใจนะครับและยังลงได้ลึกด้วยครับและยังมาพร้อมกับชุด Amplifier ครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปติดตั้ง Power Amp แยกนะครับสามารถขับตัว Subwoofer ได้โดยตรงเลยนะครับรวมทั้งครับพลังเสียงเบสของเขานะครับจะถูกอัดลงไปที่พื้นครับเพื่อกระจายเสียงและทำให้เกิดเสียง feedback กลับเข้าไปในห้องโดยสารนะครับเราจึงเลือกใช้ครับการซับเสียงเข้าไปที่บริเวณพื้นครับและเมื่อพื้นนะครับมีความแข็งแรงแล้วนะครับเราจะได้เบสที่มีความนิ่งหนักแน่นมากยิ่งขึ้นครับชุดลำโพงสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับวันนี้ครับเราเลือกใช้ครับชุดลำโพง jbl มาในรุ่นของ Club หกสองสองนะครับชุดลำโพงรุ่นนี้ครับเป็นลำโพงสองทางแบบรวมชิ้นครับที่รองรับกำลังขับ หกสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ครับเป็นลำโพงสองทางแบบรวมชิ้นแน่นอนนะครับว่าเขาจะมีทางที่หนึ่งก็คือตัวลำโพง Tweeter ครับทำงานย่านความถี่เสียงสูงนะครับแล้วก็ทางที่สองครับลำโพงวูฟเฟอร์ทำงานที่เสียงของ mid bass ครับทั้งหมดนี้นะครับเขารวมกันในลำโพงวูฟเฟอร์ตัวเดียวครับเพื่อติดตั้งเข้ากับแผงหลังของชุดลำโพงรถ Honda Civic เอฟ ซี คันนี้ครับเขามีตำแหน่งเดียวติดตั้งได้อย่างลงตัวเลยครับเรามาต่อกันที่ชุดลำโพงประตูหน้าครับคันนี้เราเลือกใช้ครับชุดลำโพงสองทางแบบแยกชิ้นโดยชุดลำโพงที่เราเลือกใช้นั้นเป็นตระกูล Club Series ครับคู่หน้าครับเราเลือกใช้เป็นรุ่น หกศูนย์สอง ซี ครับซึ่งเป็นซีรีส์เดียวกันกับคู่หลังนะครับโดยลำโพงรุ่นนี้ครับเขามีการออกแบบและดีไซน์มานะครับสามารถฟังนอกรถก็ได้ฟังในรถก็ดีนะครับชุดลำโพงรุ่นนี้ครับเขามีความไวสูงสุดถึง เก้าสิบสอง ดี บี ครับและรองรับกำลังขับนะครับ เจ็ดสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส และกำลังขับสูงสุด สองร้อยสิบ วัตต์ peak นะครับแน่นอนนะครับว่าคุณผู้ชมสามารถติดตั้งในเรื่องของ Amplifiers ก็ได้ครับชุดลำโพงรุ่นนี้รองรับได้สบายเลยครับและส่วนที่จะทำให้ชุดลำโพงสองทางแบบแยกชิ้นคู่นี้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับนั่นก็คือการซับเสียงนั่นเองครับเห็นไหมครับว่าแผ่นสีเงินขนาดใหญ่นะครับถูกติดตั้งเข้าไปที่แผงประตูอย่างเรียบร้อยครับและการซับเสียงที่ดีนะครับทาง Oversound ยังใช้เทคนิคการรีดครับแผ่นตัวนี้ครับเห็นไหมครับว่าที่เป็นแผ่นเหมือนลูกคลื่นแบบนี้ครับเรามีการรีดทุกจุดนะครับเพื่อทำให้การเกาะของตัวแผ่นเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีครับและทำให้ครับตัว mid bass ที่เราจะได้ยินนั้นฟังมี ความหนักแน่นและฟังดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ และตอนนี้ครับเราเข้ามาอยู่ภายในรถ Honda Civic Fc คันนี้ของพี่เจ้าของรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ครับหลังจากที่เราได้ติดตั้งครับตัวชุดลำโพงใหม่นะครับชุดคู่หน้าเป็นแบบ สอง ทางแยกชิ้น คู่หลัง สอง ทางรวมชิ้นครับเมื่อเราเปลี่ยนลำโพงแล้วนะครับแน่นอนนะครับว่าเราจะได้ยินเรื่องของรายละเอียดเสียงที่มีเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมถึงเสียงที่มีความใสจากตัวชุดลำโพงใหม่สามารถตอบสนอง bandwidth ได้กว้างขึ้นด้วยนะครับอีกทั้งครับคันนี้ยังเสริมด้วยซับวูเฟอร์ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมพามันฟังกันครับว่าระบบคันนี้นะครับเมื่อเราใช้ Head Unit เดิมเนี่ยนะครับเป็นตัวขับตัวชุดลำโพงใหม่พร้อมกับซับวูเฟอร์เสียงที่ได้จะดีขึ้นรายละเอียดสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ
Don't know how to let it, I don't know how to let it lose. Can't deny, can't regret it. That's why I simply got the blues. It can happen to you, brother. Happen to you, sister, too. Not a soul won't even bother.
เห็นไหมครับคุณผู้ชมอุปกรณ์ที่เราติดตั้งลงไปในรถ Honda Civic Fc คันนี้ครับล้วนแล้วแต่ให้คุณภาพเสียงรายละเอียดเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับจากทั้งตัวชุดลำโพงใหม่ที่เรามีการติดตั้งเข้าไปครับเมื่อ bandwidth กว้างนะครับรายละเอียดเสียงครบแบบนี้นะครับก็น่าฟังและน่าขับขี่มากยิ่งขึ้นครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ใช้รถ Honda Civic ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับมีความสนใจอยากจะอัปเกรดระบบเครื่องเสียงดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับทางร้านครับอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยสามสิบสามครับหน้าร้านนะครับอยู่ปากซอยติดถนนใหญ่เลยนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ เก้า หรือ inbox นะครับที่ ไลน์ at overhorn นั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมจะกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ